เวลาที่ฝ่ายชายเนี่ยมีอารมณ์ทางเพศ ฝ่ายหญิงจะสามารถทำให้ฝ่ายชายสงบสติอารมณ์หรือความรุนแรงที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างเพราะในบางครั้งอาจารย์บอกผู้ชายเขาอารมณ์มันร้อนอ่ะแล้วตัวผู้หญิงเองเขารับไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะต้องทำอย่างไรน้องอยู่มัธยมเองฮะอาจารย์
ใช่ ครับน้องผู้หญิงที่อยู่มัธยมเนี่ยนะครับก็จะต้องเรียนรู้นะครับในเรื่องของการฝึกทักษะในเรื่องของการตอบปฏิเสธนะครับ
ครับ ครับ
และที่สำคัญก็คืออย่าเปิดโอกาสเช่นอยู่กัน2ต่อ2อยู่ในที่เปลี่ยวลับตาคน
ครับ
หรือว่าอยู่ในห้องกัน2ต่อ2แบบนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเช่นฝ่ายชายรุกเหลือเกินต้องการอยากจะมีเพศสัมพันธ์อาจจะใช้กำลัง
ครับ ฮะ
พวกนี้ก็ต้องรู้วิธีในการที่จะนะครับ
อ่า ครับ
ตอบปฏิเสธรู้จักที่จะหลีกเลี่ยงรู้จักที่จะแสวงหาโอกาสอันอื่นเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองไปเผชิญหน้าอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น
ครับ ครับผม
อาจจะเป็นได้ตั้งแต่ว่า1อย่าไปที่ไหนกัน2ต่อ 2นะครับ
ครับ
แล้วก็อย่าปล่อยให้มันมีสิ่งยั่วยุต่างๆบางคนอยู่กัน2ต่อ2ไม่พอนะครับ
ครับ ครับ
เปิดดูหนังที่มันส่อเสียดไปทางหนังเอ็กหนังอะไรอย่างเงี้ยหนังสื่อทางเพศอย่างเงี้ย
ครับ
หรือว่ามีเรื่องของสุรายาเมาหรือบุหรี่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องพวกนี้จะทำให้คุมสติไม่ได้ด้วยนะครับ
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยจากการศึกษาวิจัยเนี่ยเราพบว่าวัยรุ่นผู้หญิงเนี่ยทักษะในเรื่องของการหลีกเลี่ยงสถานการณ์หรือการตอบปฏิเสธฝ่ายชายเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีนักนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบโอนอ่อนผ่อนตามไปด้วยนะครับอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์และนำไปสู่ในเรื่องของการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
มันน้องผู้หญิงเนี่ยจะต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะครับ
ครับ
เป็นทักษะชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกันในการที่จะรู้จักในการที่จะปฏิเสธแล้วก็หลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่จะนำไปสู่เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่พึงประสงค์หรือไม่ได้ป้องกันได้ครับ
ครับ ครับผม